สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาน้องปามมาเอาของเซอร์ไพรส์ให้ย่าแต่ว่าน้องปามกับบ่ฮู้คือกันว่ามีเซอร์ไพรส์อีหยัง <laughs> เพราะว่าพากันฮู้มีแคทพลอยแล้วก็มานะพากันเฮ็ดเซอร์ไพรส์ตอนจะมาเฮือน มีเซอร์ไพรส์ให้ย่าแต่ย่าก็ไม่รู้ แต่จะเป็นเซอร์ไพรส์อีหยังหรือย่าสิเซอร์ไพรส์บ่หรือจั่งใดก็รอลุ้นรอติดตามคลิปตอนแลงพี่น้อง พระพลอยกำลังไปถ่าเอาของเซอร์ไพรส์แล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนมาส่งเขาจังสิลงไป เพราะว่าแดดคือสุดยอด <laughs> วันเกิดย่าน้องปามีหยังให้ย่า
มีแต่ความรัก
เอ้ยนี่ มีแต่ความรัก แล้วก็ย่าก็สิอวยพรว่าต่อไปนี้ก็ให้อีหลานใหญ่ๆอย่าใส่ยาก <laughs> ดูแลย่าย่าก็สิว่าจั่งซี้แล้วบัดนี้ เริ่มเป็นสาวแล้วใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อพี่น้องอาสิบ่ห่วงเลยว่าซั่นแนวบ่เนาะบัดนี้ <laughs> แนวเบิ่งมาแต่น้อย
ชิวขึ้น
ห่วงห่วงโอ้โอ้โอ้มาแล้ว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 น้องปามมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ของเซอร์ไพรส์เรามาแล้ว นี
ตังค์ไม่ครบตัวครบตัวกลับร้านนะครับ
่
นี่มาแล้วพี่น้องของเซอร์ไพรส์
นี่อู้สวยมากพี่
อ่ะเอาฝากหน่อยฝากหน่อยอย่าถือเค้กกับพี่เขาพี่เขาร้อน
โอเค แมนหอนแห้ง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีรอบสองมีรอบสอง
ขอบคุณครับ
นั่นจ้าพี่ <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ
ผลไม้เพื่อสุขภาพทั้งนั้นไปขึ้นรถกัน
เอาไม่มีมือ
เปิดรถให้แน่
<laughs> อายแล้วแหละอายแล้วแหละต้องเปิดรถให้แล้ว <laughs> คุณจ้าพี่กองใหญ่หลายเดี๋ยวให้พี่ฝากร้านก่อนร้านอยู่ตรงไหน
เป็นร้าน pre-order ครับ
พี่ออเดอร์
ยังไม่ได้เปิดร้านกำลังปรับปรุงหน้าร้านอยู่ครับ ร้านอยู่ตรงโซนบขสบขสกกส้มไอ้ปั๊มน้ำมันกกส้มโฮครับ
อ๋อ
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันกกส้มโฮ
แล้วถ้าแบบส่งแถวใดแน่พี่
ทั่วจังหวัดสกลนครครับ
อยู่ในจังหวัดสกลนคร
ครับ
แมนบัดที่นี่สิติดต่อได้ทางไหนพี่
เพจร้านเค้กเหลอครับ
ชื่อ
เค้กเหลอเค้กแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรเอ่ยแล้วก็เหลอ
เคสเค้กหรือ เออ
สกลนครมีบริการส่งครับ
โอเค มีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่
ครับ เบอร์โทรสะดวกที่สุดก็ 0811207913 ครับ
โอเคพี่ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเด้อพี่น้อง เออ
นี่พี่น้อ
เราได้ของเซอร์ไพรส์ของเราแล้ววันนี้พี่น้อง
เลือกเองเลยได้
อันนี้พากันเลือกว่าสันได้นี่พี่น้อง
เลือกเองเลย นี่ Happy Birthday นี่ โอ้ยอ่อนเด้
พี่น้อง อันนี้จักเลือกเองบ่เลือกเอง แต่ที่รู้ๆคือ อันนี้เริ่มท่วมรถแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มท่วมรถแล้วพี่น้อง
นี่มีการ์ดด้วยเด้นี
ยังก็
่
หอม
เอาพอน้ำ
อภอยว่า สวดเหม็นบ่หอมว่าซั่นเขาไอ้แคทก็เลยว่าธรรมดาละแนวมักก็มันก็หอม แต่ว่ากินนี่คือสุดยอด
แต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังสิฮักแต่แล้วนะ ฉันเริ่มว่าข้าวเหนียวทุเรียนต้องเข้าแล้วแหละ
ไปที่นี่เฮาก็สิรีบเดินทาง โอ้ <laughs> สิรีบเดินทางกลับบ้านพี่น้อง เพราะ
ซอยเบียร์เขาเจ้า
อาผู้อันเพิ่นบ่มีคนซอยเนาะพี่น้อง
โอ้ยภูมิใจในเค้กเด้
เพราะว่าอาผู้เพิ่นสิ อิหยังก็ผูกแขนน้องเคส
น้องเคส
ตอนเย็นก็คือเฮาก็สิได้เตรียมเฮ็ดแนวกิน
โอเค โอเคพี่น้อง
เอาอีล่ะ
เอาท่านคลิปนี้กะ ขอปิดท้ายด้วยภาพสวยๆนะคะ จากเค้กคุณแม่ ปีนี้จะใหญ่มากอลังการมากนะคะ แต่ว่ามีปีใดกับใหญ่เด้อปีใดคนละเพื่อน ปีใดเขาเฮ็ดคนปีแรกบ่
เอาทำไม
โอเคจ้า
อ๋อ
นี่แหละค่ะ อีกครั้งเนาะปิดท้ายด้วยภาพสวยๆเค้กคุณแม่
อุ๊ยแต่ว่า
คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ
อันนี้กินได้ไหม
กินได้หมดเลย
ราสเบอร์รี่นะ
กินได้หมดเลย
โอสตรอเบอรี่
กินได้
อ๋อมันเป็นอันนั้น
สตรอเบอรี่สดราสเบอร์รี่มันเป็นน้ำตาล
มันเป็นหยังเกาะบ่แมนบ่แมน้
นำตาล
ตัวนี้นะ
น้ำตาล
เออ แต่สองอันนี้สดอยู่
ใช่
สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
ใช่
แต่สตรอเบอรี่น่าจะเป็นแบบ
สตรอเบอรี่สดอันไอ้แต่ mix berry เนี่ยเป็นน้ำตาล เห็นไหมน่ารักไหม
พี่น้อง
เหมือนหน้าคนเลือกเลย
พี่น้องรอลุ้นในเค้กก้อนนี้ว่าสิมีอีหยังเซอร์ไพรส์
ไม่อย่างมีแต่น้ำตาล
แน่ รอลุ้นรอลุ้น
คุณแม่เป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าอันนี้หวานหมดเลย
อันนี้น้องปาล์มบ่ฮู้นะแม่นบ่ว่าสิมีเค้กว่าสิมาเอาเค้ก งามบ่
งาม
ตื่นเต้นเด้อน้องปาล์มน้องปาล์มจินตนาการเลยว่าทางใน
นี่เห็นไหม
เพราะว่า
เลือกเองด้วยนะ
พากันลักสั่งสามคนบ่ให้ผู้ใดฮู้มันก็ต้องอลังการไว้แล้วล่ะข้างในอะว่าจะเป็นอีหยัง
อันเนี้ยก็
เออ ว่าจะเป็นอีหยังเอารุ่นนะมันนี่เป็นทองหรือเปล่าหรือว่าเป็นเงินหรือว่าเป็นแหวนหรือว่าเป็นอีหยังพี่น้อง อะไร <laughs>
การ์ด การ์ด
โอ้มีเทียนมีกาดสุดยอดงาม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 
การ์ดด้วย หน้าตาคนเลือกดูดิ หน้าตาคนเลือกเทียนดิ
สวยสวย
แต่ไม่ปักหน้าเนี้ยปักแค่อันนี้ อันนี้เก็บไว้
อ่ะให้อภอยให้น้องปาล์มถือกล้องก็ได้ หาย
ขับรถอย่าเร็วนะ อย่ารีบรีบไม่ได้ในนี้นะ
ทำไม
เค้กจะเป็นแนวใหม่
โอ้ยย
เค้กไม่เป็นในใหม่ว่าจะจับ
มันไม่ มันจับมันไหล
ระวังมัน อะไร
มันไหลเค้กอะมันไหล
เอาทำไมมันมาโดนนี่แล้วล่ะ
มันโดนดิ มันถือมาเมื่อกี้ ถือกระทบพี่เขา
ใครถือ
พี่เขาวิ่งมาให้เขาจับ
เอาให้ที่ไหน
ให้เขา
เค้กพัง
<laughs> ยังไม่พัง <laughs> แค่อันนี้มันอันนี้ซื้อๆ
โอ้ยมันติดแค่นี้นึง ข้างหลังมันก็ติด
พี่น้องมาอาแคทเว้าจักซี่ดีแม่รุ่นน้ำคักแล้ว
มันคือเป็นอีหยังอะแค่
ฮะ
มันสิเป็นอีหยังอะแค่ข้างใน
แค่จะขับแพงเหรอ
เนี่ยคำแห้งหลาย
น้องปา <laughs> น้องปาอยากเค้กอันนี้มันมีอันนี้ดันอยู่มันไม่ไหล
มันไม่ไหลแต่มันกระทบ เข้าใจไหมข้างหลังนู่นน่ะ
กระทบยังไง
ข้างหลังนู่นน่ะมันไม่อยู่นะข้างหลังมันติดกับอันนี้เลย
ถือมันได้
มันสิมีม้วยแหละพี่น้อง
เธอก็ถอดอันนี้ออกเธอก็ถือไว้
พอดีนะอันนั้นยังไม่ได้กิน
เธอสิเฮียไปหมดแล้วกัน
อันนี้เป็นเค้กแบบสิ้นแรกๆเลยในครอบครัวที่ว่ามีเฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าแต่ละปีของแต่ละบุคคลก็คือ
ใส่จานใส่มือ
อันนี้น่ะ
ไม่เป็นแบบไปซื้ออยู่ร้านมาเลยโดยที่ไม่ได้สั่งทำอะไรอย่างนี้
อันนี้ อันนี้นะก้อนใหญ่สุดละ
แมนก้อนใหญ่สุดแล้วแล้วก็สั่งเฮ็ดแบบ มีเซอร์ไพรส์ข้างในอ่ะ บอกแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์
เหมือนแต่ว่าเค้กอันเนี้ยหนูเคยทำให้อาแคทแล้วแบบนี้นะ
แมนแต่ว่าของแคทน่ะเคยมีแล้วอาการสั่งทำแบบนี้
4 ปอนด์เออ5 ปอนด์คือกันตอนนั้น
อ่ะพ่อเฮ็ดให้
5 ปอนด์
น่าจะช่วงคบกันแรกๆหรือเปล่าเนาะ
คบกันได้3 ปี
ช่วงนั้นอ่ะอ่ะพ่อสั่งเค้กเป็นแบบรูปของแคทนี่แหละแต่ว่ามันกินได้หมดทุกอย่างอะเนี่ยที่ว่า
กินได้หมด
ที่เขาแบบทำเป็นรูปเป็นอะไร แมน อันนั้นคือของแคทกับส่วนหนึ่งแต่คือพูดถึงของคุณย่านี่คือเป็นก้อนแรกในครอบครัวที่แบบ มีอย่างนี้และเป็นอย่างนี้
สั่ง ใช่
แมนแต่คือจังของแบบน้องปาล์มของ มานะหรือของ น้องน้ำขิงจังสิเนาะ
แม่ไม่ได้ซื้อจากร้าน
อันพูดถึงใน หรือของอาผู้อีหยังคนในครอบครัวเฮาน่ะ มีแต่แบบซื้อจากร้าน
ของพ่อน่ะกะ
โดยที่บ่เคยสั่งเฮ็ด
ของพ่อน่ะกะเคยสั่ง
อันนี้เรามาซื้อแล้วนะแม่เจจีทุเรียนให้คุณย่า
ใช่
8 นาทีแหละ13 8 นาที13
โอเคแต่สันพี่น้อง อันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์มาเอาของเซอร์ไพรส์แล้ว แต่สีเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือเปล่าตอนแรกอันนี้พี่น้องรอติดตาม เดี๋ยวแค่ซีโทรศัพท์ยาไว้ให้เราถือ <laughs> เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งคลิปก่อน
เขาเห็นน่ะ เขาเห็นที่แรกอะนะ ว่าเขามากแฮงเพื่อนพี่หลีมันสวยมันสวยมันสวยกว่าในรูปเนี่ยสวยมาก
ก็คือจังพี่น้องท่านไหนที่อยู่ในสกลเฮาต้องการกะติดต่ออ้ายเราทางเพจหรือ แต่หน้าตาและการบริการคือโอเค แต่ว่ารสชาติสิจังไหนเฮายังบ่รู้
แล้วทีนี้ทางร้านมีบริการส่งนะคะ
แม่มีบริการส่ง
มีบริการส่ง
แต่ก็จะไกลจะไกลก็แล้วแต่เส้นทางพี่น้องเนาะ
ถ้าในพื้นที่ในตัวเมืองสกลนครไม่เกิน10 กิโลเองส่งฟรีค่ะแต่ถ้าหลังจากนั้นคือกิโลละ8 บาท
ก็ไม่
ใช่นะคะ
เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
สวัสดีจ้า
เนี่ย